ซิมเคโฟมีเบอร์สวย เบอร์ทำเงิน เบอร์ทองคำให้เพื่อนๆได้ดูอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามีตัวอย่างของเบอร์ที่ลงท้ายด้วยเลข 4 มาเล่าให้กับเพื่อนๆฟังค่ะ สำหรับเบอร์นี้สวยมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ 097 565 9814 ค่ะ ความหมายของเบอร์มือถือที่ลงท้ายด้วยเลข 4 4 จะดียังไง มาฟังกันค่ะ เบอร์ที่ลงท้ายมือถือด้วยเลข 4 นะคะ จะได้เดินทางพบปะผู้คนอย่างไม่มีที่สิ้นสุด มี connection ในชีวิตที่เยอะมาก นำพาซึ่งการไปต่อยอดในชีวิตได้อย่างไม่ลำบาก เจอแต่ประสบการณ์ชีวิตที่ดีๆ อยากมีเบอร์สวย เบอร์ที่สามารถนำพาซึ่งรายได้มาให้กับทุกๆท่านนะคะ เบอร์ K4 มีรายได้จากโปรเจกต์ตู้เติมเงินเคธี่ปันสุข เบอร์สวยเบอร์ดีมารับที่เคธี่เซ็นเตอร์อุดรธานีกันได้นะคะเพื่อนๆ